พวกเรามาถึงแล้วนะผมมาถึงแล้วนะครับนี่ ทุ่งศรีเมือง นะครับผมก็จะพา FC นะครับ เข้าไปในงานนะฮะทุ่งศรีเมืองนะฮะจังหวัดอุดรธานีนะครับก็วันนี้ก็เป็น วันที่3แต่ว่าก็เป็นน่าจะยังไม่มีคนเท่าไหร่นะ คนเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะแล้วผมก็จะมาตามหา เจ๊แขกแหกปากนะครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าแกไปอยู่ ตั้งร้านที่ไหน ว้าว คนเยอะนะฮะ พวกเราจะเจอไหมนะ FC เดี๋ยวนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกกระเป๋า บรรยากาศนะครับตอนวันที่3เนาะนะฮะก็อาจจะ ยังร้อนๆอยู่ เดี๋ยวผมก็จะไปตามหานะครับร้านเจ๊แขกแหกปากเนาะนะครับผม ว่าอยู่ตรงไหน อันนี้เป็นโซนอาหารแล้ว สาวก็เยอะสวยๆทั้งนั้นเลย นี่นะฮะก็จะมีอาหารก็มีเนาะใครที่ยังไม่ได้ทานข้าวอะไรแบบเนี้ยหิวก็หิวแวะมาได้เนาะ เยอะอยู่ เดี๋ยวเราก็จะไปจริงๆผมตามหาเจ๊แขก แหกปากแล้วเนี่ย ว่าอยู่ตรงไหน เราไปดูโซนนี้ดีกว่า น่าจะมี นี่ร้านซูชินะ ว้าวขนมปัง จะเจอไหมฮะ FC จะเจอคนดังไหม FC
เอาเงินให้ไปจ่ายกันเอา50
นะครับ
บาท
ว้าว โอ้ อันนี้เป็นโซนอาหารเนาะพวกผลไม้อาหารต่างๆ ตามหาเจ๊แขกแหกปากนะครับ นี่ก็เป็นร้านขนมจีน ว้าว ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า FC นะฮะก็จะเป็นร้านขนมครกเนาะนะ FC คนต่อคิวเยอะแยะเลยนะฮะใช่ไหม เราดูก่อนว่าใช่หรือเปล่า แต่ไม่มีเจ๊แขกนะเนี่ย ใช่หรือเปล่า โอ้นี่ร้านนี่เองนะครับเนาะนะครับ ร้านเจ๊แขกนะครับนี่ ขนมครกเจ๊แขกนะฮะแหกปากนะฮะคนเยอะอยู่นะครับแต่เรายังไม่เห็นเจ๊แขกเลยนะครับแต่ผมก็ยังไม่เห็นเจ๊แขกเลย นะครับว่าเจ๊แขกอยู่ไหน ไม่เห็นเลย หรืออาจไม่ว่างหรือเปล่าแต่ว่าคนเยอะนะฮะคนเข้าแถวเยอะมาก วันนี้จะได้เห็นตัวเป็นๆนะครับของเจ๊แขกนะครับ เห็นแต่ในสื่อในทีวีในจอในโลก TikTok ใน ทีวีนะครับผมว่า เป็นอย่างไรนะฮะตัวจริงเป็นอย่างไรนะครับผม คนเยอะนะมีพนักงานเยอะอยู่นะฮะ อ้าว นี่นะคนหลั่งไหลเข้ามา
ลูกคืนนะนายลูกคืน
คนเยอะนะครับ นี่ก็มาเรื่อยๆนะฮะ โอ้มีหลายไส้เลยนะ
มามาอย่าไปอย่าไป อย่าไปดิ
ไส้ข้าวโพดนะฮะไส้มะพร้าวไส้มันนะครับ ว้าว เดี๋ยวผมรอดูเจ๊แขกอยู่เนาะนะครับว่า ไม่เห็นเจ๊แขกเลยนะครับผม คนมาดูเยอะมากเลยนะฮะ FC โอ้ลูกค้าเต็มหน้าร้านนะครับ FC นะครับก็เป็นธรรมดานะฮะร้านคนดังนะครับ ก็ต้องมีลูกค้านะมาอุดหนุนนะมี FC มาคอยนะครับมารอ เจ๊แขกเนาะนะครับมาดูเจ๊แขกนะฮะว่า เจ๊แขกอยู่ไหมนะครับแล้วก็ทักทายเจ๊แขกนะครับผม ด้วยลีลาของเจ๊แขกเนาะนะเจ๊แขกนะเป็นการ แต่ว่าลีลา สุดยอดนะครับผมการขายอะไรต่างๆมีลีลาเฉพาะ ของเจ๊แขกนะครับผม นี่นะ ด้านหน้า นี่นะครับคนลูกค้ายาวๆเลยไปถึงนู่นนะครับผม FC เนาะ ค้ายาวไปถึงนู่นนะฮะ FC ดูดินะครับ นี่ นะฮะก็ เจ๊แขกก็ไม่เห็นเจ๊แขกเนาะนะเจ๊แขกน่าจะพักผ่อนนะครับนะเจ๊แขกน่าจะพักผ่อนนะ แต่ว่า
ถามแถวนี้อยู่ตรงไหนครับเนี่ย
ลูกค้าเยอะมากนะครับ FC โอ้โหนะร้านคนดังนะครับร้านคนดังเป็นอย่างนี้แหละนะ ครับเจ๊แขกแหกปากเนาะนี่นะครับผมอยู่ ก็มาที่งานทุ่งศรีเมืองนะจังหวัดอุดรธานีนะครับ FC นะครับ ดูดินะครับนี่รอซื้อนะครับรอซื้อขนมครกนะครับ โอ้กับร้านเจ๊แขกนะครับลูกค้าอย่างเดียวเลยเนาะนะครับ ต่อคิวกันซื้อนะฮะ ต่อคิวกันซื้อนะครับผมดูดินะครับ ไปที่ไหนนะครับก็มีลูกค้าหลั่งไหล มาอุดหนุนนะ FC นะครับร้านเจ๊แขกแหกปากเนาะ วันนี้ก็มาก็ ผมก็มาก็ ไม่ได้เห็นเจ๊แขกเนาะนะครับเสียดายจัง นะครับไม่เห็น อ่ะรูปปั้นก็พอละ ลูกก็พอนะนี่เจ๊แขกนี่ โอเคเราพาทัวร์ ที่อื่นก็ได้นะครับ FC
และลูกชิ้นปลา 100% อร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกซ์เราขายเพียงไม้ละ 3 บาท
ดู นะครับ ก็ผมก็จะได้แวะนะครับกินข้าวก่อนเนาะนะครับเพราะว่า ผมไม่ได้กินข้าวเลยโอ้ชิด หาอร่อยอร่อยทานกันดีกว่านะฮะ FC เดี๋ยว กะละแมแม่เกดนะครับโอ้ กินทุเรียน จานนั้นก็มีนะฮะ FC เดี๋ยวจะพา เดินดูรอบๆนะแต่ว่าต้องขอโทษขออภัยนะครับที่
อร่อย
พา FC นะครับเดินไม่ทั่วถึงเนาะนะครับ FC
ไม้ละ ลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละ3 บาทอร่อยสะอาดปราศจากสารบอแรกซ์
นี่
ซื้อโทรศัพท์60 บาท2ชิ้นร้อยครับ ลูก
อ่ะ
ซื้อกระจก50
ผมก็จะเดินย้อนกลับเนาะนะเพื่อที่ไปเอารถ
ซื้อโทรศัพท์ 60 บาท 2ชิ้นร้อยครับกับลูกกระจกลายด้วยนะคะ
โอ้ ติ้วๆเลย อ่ะ พาเดินรอบๆดูนะฮะแต่ว่ามันยังร้อนอยู่เนาะนะครับผม มาทางนี้นะครับ ก็จะเป็นเกมเนาะด้านนี้นะครับ FC แต่ละซอยนะครับ โอ้ มีเนื้อ มีแพะด้วยนะ มีแบ้ด้วย ไปดูกันนะ เนาะ จำนอกจำนอกเลย กระต่าย นะครับ เราเดินไปหารถดีกว่านะฮะ เพื่อที่จะ ไป หาอะไรกินเนาะนะครับ เมื่อกี้ผมเพิ่งไปเขียนใบสมัครมา ก็หิวแล้วแหละนะครับ อันนี้โป่งลอยฟ้าจับปลาพาโชคเนาะ เห็นไหมนะ โอ้ ใหญ่นะฮะ โอเคเนาะก็ประมาณนี้นะฮะ FC แล้วก็อย่าลืมเนาะฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กับช่องบ่าวภูกะน้องพิมพ์ ชาแนลด้วยเนาะนะฮะ ยังไงผมก็ต้องพยายามหางานต่อให้ได้นะฮะได้ทำงานให้ได้เนาะนะฮะ มีงานทำให้ได้เนาะนะครับบ๊ายบายเจอกัน EP หน้านะครับผม